สวัสดีครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมเกษตรในสวนวันนี้นะครับก็จะมาใส่เชื้อเห็ดตับเต่า กับแปลงเพาะที่ปลูกสโหนไว้นะครับ ซึ่ง2สัปดาห์ก่อนผมก็ได้ทำคลิปหนึ่งตอนใส่เชื้อรอบแรกวันนี้จะมา ใส่เชื้อเห็ดตับเต่ารอบที่2ของแปลงนี้นะครับสโหนแปลงนี้มีความสูงประมาณ 1.5 เมตรนะครับเป็นสโหนพันธุ์ใหญ่ยอดกินได้ดอกสโหนก็กินได้ครับสโหนพันธุ์นี้อายุยืนแต่ไม่ถึงกับไม้ยืนต้นนะแต่มันอายุยาวนานกว่าสโหนพันธุ์เล็กนะครับแปลงนี้ผมปลูกสโหนระยะห่างประมาณ70เซนใช้สโหน150ต้นนะครับความสูงก็ถือว่าโอเคความสมบูรณ์ก็ถือว่าโอเคนะครับวันนี้จะมาใส่เชื้อเห็ดตับเต่าและจะมาสรุปให้ฟังว่าหมดเชื้อไปกี่ลิตรนะครับ เชื้อเห็ดตับเต่าที่เห็นในถังนี้ผมหมักเองนะครับสั่งดอกเห็ดแก่มาแล้วก็เอามาหมักเอง ถ้าซื้อหัวเชื้อเขามันคงแพงมากนะครับ สูตรที่ผมใช้ก็คือหัวเชื้อเห็ดตับเต่าเข้มข้น1ลิตรกว่านะครับเหยือกนี้มีความจุ2ลิตรผมใช้1ลิตรกว่า เทใส่บัวรดน้ำ แล้วก็เอาไปผสมกับน้ำแหล่งธรรมชาตินะครับน้ำในบ่อนี้ผมสูบมาจากสระก็ผสมไป1บัวรดน้ำบัวรดน้ำมีความจุประมาณ 8-10 ลิตรจากนั้นก็ใช้ไม้แหลมนะครับผมไม่ขุดนะผมจะใช้ไม้แหลมพรวนดินรอบโคนต้นสโหนแล้วก็เขี่ยให้เห็นรากฝอยตามคลิปนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เทเชื้อเห็ดตับเต่าลงไปครับประมาณ3แก้วจากนั้นก็กลบดินตามปกติกลบด้วยฟางตามปกติไม่ต้องรดน้ำตามเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมสปริงเกอร์ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับดินมีความชื้นแค่นี้เองครับจบเลยเป็นการใส่เชื้อเห็ดตับเต่ารอบที่2ของแปลงนี้นะครับห่างกัน15วันโดยประมาณก็ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลนะครับเป็นการเก็บข้อมูลไว้ว่าแปลงเพาะเห็ดตับเต่าแปลงนี้เนี่ยมันจะให้ผลผลิตภายในกี่เดือนซึ่งข้อมูลทั้งหมดผมจะบันทึกไว้ในฮาร์ดดิสก์เพื่อจะสรุปเป็นคลิปสุดท้ายในช่วงที่เห็ดออกเลยสรุปให้ฟังเลยนะครับในการใส่เชื้อเห็ดตับเต่าแต่ละรอบเนี่ยสโหน150 ต้น ความเข้มข้น1ลิตรกว่าผสมกับน้ำ10ลิตรต่อบัวรดน้ำนะครับผมใช้เชื้อเห็ดตับเต่าทั้งหมดประมาณ10ลิตรนะครับประมาณ10ลิตรถ้าไปซื้อเขาเนี่ยผม search ดูราคาเขาจะขายลิตรละน่าจะเกือบ200นะครับถ้าซื้อเป็นลิตรที่เขาทำขายเนี่ยมันน่าจะหมดหลายพันแต่ผมสั่งซื้อเห็ดแก่มาทำเองนะครับ มันก็หมดแค่หลักร้อย แถมยังได้เชื้อเห็ดที่มีสูตรเข้มข้น ที่มีความเข้มข้นตามที่เราต้องการ ช่วงนี้ก็ยังทันนะครับ ลองหาซื้อดอกเห็ดแก่มาทำดู เชื้อเห็ดตับเต่าผมก็เคยทำเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดลงไปแล้วนะครับ คลิปนี้ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลนำมาเล่าสู่กันฟัง การเพาะเห็ดตับเต่าไว้กินเองในครัวเรือนอย่างง่ายๆ จะได้ผลจริงหรือไม่อย่างไร ผมจะอัปเดตให้ชมเป็นระยะไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมผลงานกันมาตลอด สวัสดีครับ